สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญหล่อโภคทรัพย์ของพระอาจารย์เด่นดวงติสโลวัดน้อยสามัคคีธรรมอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเป็นเหรียญ หล่อรูปพระแม่นางกวักนะครับผมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปพระแม่ธรณีนะครับผม นะฮะ จัดสร้างเป็นเหรียญหล่อมีขนาดกระทัดรัดสวยงามนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญหล่อของพระอาจารย์ เด่นดวงวัดน้อยสามัคคีธรรมนะครับสำหรับรุ่นนี้ จัดสร้างเป็นรูปสองพระแม่นะครับผมก็คือด้านหนึ่งเป็นแม่นางกวักนะครับผมอีกด้านหนึ่งเป็นพระแม่ธรณีนะครับนี่ฮะมาชม รายละเอียดด้านหน้านะครับผมเหรียญเป็น ลักษณะการสร้างเป็นรูปแบบของเหรียญหล่อนะครับผมแล้วก็ ขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ 2.5 เซนติเมตรนะครับผมนี่ฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูปของพระแม่นางกวักนะครับผมก็จะมี ถุงเงินถุงทองนะครับผม ด้านล่างของพระแม่นางกวักเขียน เหรียญโภคทรัพย์นะครับผมแล้วก็เป็นอักขระลายยันต์ที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภโภคทรัพย์นะครับผมลายล้อมกำกับอยู่ใน ของ ส่วนนอกของเหรียญนะครับผมแล้วก็ด้านใน จุดต่างๆนะครับผมก็จะมีการกำกับอักขระเลขยันต์เอาไว้นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นรูปพระแม่ธรณีนะครับผมแล้วก็ลายล้อมด้วยอักขระลายยันต์ ตามแบบ ของ สายวิชาของพระอาจารย์เด่นดวงนะครับผมนี่ฮะ ตัวหนังสือภาษาไทยเขียนวัดน้อยสามัคคีนะครับนี่ฮะอยู่ที่อำเภอเสลภูมิ เป็น อีก ที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งนะครับผมที่จัดอยู่ในประเภทเครื่องรางของขลังนะครับผมซึ่งมีประสบการณ์เกี่ยวกับ ค้าขายหงายมือนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับเด่นมากนะครับผมประกอบกับด้านหลังที่เป็นพระแม่ธรณีนี่เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครองภัยนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของพระแม่นะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับผม ขอบนี่หนาประมาณ 1 มิลกว่าๆนะครับผมเกือบ2มิลลิเมตรนะครับผมก็จะมีการตะไบแต่งตัดขอบนะครับผมจากช่อนะครับนี่ฮะ นี่ก็จะเห็นรูปตะไบแต่งนะครับผม นี่ฮะ เหรียญทำจากโลหะ โบราณในชนิดต่างๆนะครับผมทำการหล่อหลอมออกมาเป็นเหรียญขนาดเล็กกระทัดรัด 2.5 เซนติเมตรนะครับผมนี่ก็จะเป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งในจำนวนหลากหลายนะครับผมที่พระอาจารย์ได้ทำการ รังสรรค์ปั้นเสกมานะครับผมตั้งแต่ในอดีตนะครับผมจน ในตอนหลังๆมา วัตถุมงคลของพระอาจารย์ก็เริ่มที่จะมีมาตรฐานนะครับผมเนื่องจากมี ลูกศิษย์ลูกหาทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับผมมาสร้างถวายนะครับ ชื่อเสียงกิตติคุณของพระอาจารย์เด่นดวงนี่ครับผมก็มีขึ้นโดยลำดับนะครับ ในอดีตสมัยก่อนนี้ท่านจะเป็นอาจารย์สักยันต์นะครับผมแต่ว่าในปัจจุบันนี้ท่านพระอาจารย์ก็ได้ หยุดการสักเสกเลขยันต์ลงไปแล้วนะครับผมคงเหลือไว้แต่วัตถุมงคลที่ ประสิทธิ์ เพื่อที่จะมอบเป็นเมตตาให้แก่ ศิษยานุศิษย์นะครับผมไปประกอบหน้าที่การงานต่างๆนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับ พระอาจารย์เด่นดวงนี้ท่านก็ถือได้ว่าเป็นผู้สืบสายวิชามาจากฆราวาสจอมขมังเวทนะครับผม ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมก็เป็นสายวิชาของพ่อคำมาหงทองนะครับนี่ฮะ ท่านก็ยังมี วิชาต่างๆนะครับผมที่ศึกษามาจากหลายสายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายอีสานสายธรรมลาวนะครับสาย เขมรโบราณนะครับผมท่านก็ เรียนรู้แล้วก็นำมาสงเคราะห์ให้แก่ญาติโยมนะครับเดี๋ยว ที่ระลึกวัตถุมงคลของพระอาจารย์เด่นดวง อื่นๆนะครับผมถ้าผมได้ มีอีกก็จะนำมารีวิวนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการศึกษาร่วมกันกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่มีความสนอกสนใจในเรื่องวัตถุมงคลของพระอาจารย์เด่นดวงครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ